วันนี้อยู่คลังอันตรายคลองเตยนะครับ จะมีตู้พวกเคมีอันตรายเขาบอกว่าของเราใบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพูดคุยกันในเรื่องของวิ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะ วัตถุอันตรายแบบนี้นะครับ มีหลายแบบ ศัพท์ที่เราพูดคุยกันก็คือตู้แท้ง ไปสองคันกับ คันนั้นจะเป็นอะไรว่าสแกนเนียนะครับ หัวสีเขียวหางสั้นคันนั้นนะครับ ของเรานี่ ใช้หางยาว ใช้หางยาวแบบนี้เลย นะเดี๋ยวชิปปิ้งเขาพามาขึ้น ของเราเนี่ย ลักษณะการ์ดใบงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่เขาจะบอกว่าขึ้นตู้คลังอันตรายนะ วันนี้ตู้แท้งตัวนี้ รวมตู้ก็ 25 ตันนะครับ ของเราต้องย้ายใบบนออกใบหนึ่งของเราเอาใบแดงใบนี้ นะเป็นตู้แท้งเห็นบอกว่าส่ง ใบพื้น นี่ก็ได้ตู้แล้วนะครับ รอจะออกจากตรงนี้เป็นคลังอันตรายที่อยู่ในท่าเรือคลองเตย เรามาคลังอันตรายเนี่ยเรามาติดต่อที่เกตคลังอันตรายเลย ทั้งเข้าทั้งออกโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับท่าอื่นเลยนะพอ ขี่เข้าตรงนี้รับตู้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวออกจากตรงนี้เสร็จก็ออกประตูใหญ่ได้เลยนะไม่เกี่ยวกับ Terminal 1 2นะเป็นคลังอันตรายแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวของเรานะครับเขาบอกว่าไปตัดหางไว้ แถวแถวบางปูนะรอดู location นะครับ ส่วน เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไป เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไป ให้รอ เดี๋ยวอาจจะมี ทีมงานนำหน้านะครับ เพราะว่า ลูกค้าค่อนข้างซีเรียสกับสินค้านะครับ ลงยูทูบปะเนี่ย
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
เราวิ่งมาถึงถนนศรีนครินทร์แล้วนะครับ มากันสองคันกับน้าสมศรีเนาะคันนี้ คันนี้ผมยังไม่เคยได้รีวิวรถแกเลยน่าจะเป็นสแกนเนียหรืออะไรอะรุ่นเก่าๆอะของแกใช้หางสั้นนะของเราใช้หางยาวโอ้โหวิ่งยากมากเลยเพื่อนๆดิ้นดูดดึกดักดึกดักนะครับ ตอนนี้จะไป วิ่งตามแกเนาะแกมี location ว่าน่าจะเป็นนิคมบางปูนะครับ ก็วิ่งตามกันมาเรื่อยๆผมก็วิ่งตามแกไปเรื่อยๆนะครับมีคนนำทางนะมีคนนำทางเราวิ่งตามกันไปเรื่อยๆเรามาดู อันนี้จอด คุยกันนิดนึง <laughs> พูดคุยกับ คนนำทางนะ วิ่งค่อนข้างยากนะเพื่อนๆมันเพื่อนๆคิดภาพออกไหมแบบของเหลวในตู้เนาะ ของเหลวในตู้แท้งอะเนาะอย่างนี้เขาเรียกตู้แท้งนะเพื่อนๆมันเป็น จะให้ผมขึ้นก่อนผมไม่ไปก่อนหรอกผมวิ่งข้างหลังนั่นแหละ มันจะเป็นตู้แท้งนะครับ เขาเรียกเป็นแบบตู้แท้งอะเนาะ แล้วมันเป็นของเหลวในตู้เนาะแล้วเวลาวิ่งเพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าใครเคยแบบ วิ่งของเหลวหรือเข็นน้ำสมัยโบราณ <laughs> เข็นน้ำกับรถเข็นอ่ะมันจะน้ำมันจะดิ้นอ่ะน้ำมันจะดิ้นหน้าดิ้นหลังแล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะเต้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ดึงเราเหยียบคันเร่งไปมันก็ดึงไงเราเบรกมันก็ดันนะดันสองสามรอบเงี้ยก็เป็นการวิ่งที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะ วิ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะครับวันนี้คลิปไม่ละเอียดนะครับก็จะถ่ายเพื่อนๆดูคร่าวๆเฉยๆนะครับน้าแกจะวิ่งบอกว่าวิ่งช้าๆนะสุริยะเดี๋ยวน้าแกเปิดไฟผ่าหมากวิ่งนะครับ แบบนี้นะครับวิ่งช้าๆเรื่อยๆวิ่งตามกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าถูกอันตรายนะครับบวกกับของก็หนักอยู่20กว่าตันนะครับแล้วก็ มันเป็นของเหลวนะครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่ะใส่เกียร์หนึ่งนะครับ
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> ต้องใส่เกียร์หนึ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวแม่งไหลลงนะกลัวนะครับ กลัวขึ้นไม่ได้ ตอนแรกเขาบอกผมซอยสามไอ้ซอยบางปูนะครับ แต่อันนี่มันเป็นซอยสามห่วง หรือว่ามันทะลุกันได้หรือยังไงนะ อันนี้เป็นซอยสามห่วงนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาในซอยสามห่วงเขตบางปูเนาะแต่ซอยสามห่วงจริงๆท้ายซอยมันก็สามารถลัดเข้านิคมบางปูได้นะ มันอยู่ที่ อยู่ซอยไหน นะครับซอยสามห่วงตอนนี้ซอยสามห่วงไม่รู้ใครพาเรียกผมเห็นมันมีตรงรั้วสะพานที่เราขึ้นนะมันเป็นห่วงสามอันเขาก็เลยเรียกกันว่าซอยสามห่วง นะเมื่อกี้ นายแกก็จอดรอ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปพร้อมกันนะครับสองคันนะมีชิปปิ้งพาไปนะครับ ก็ ดูแลความ เรียบร้อยเป็นพิเศษแล้วก็ต้องใช้ใบขับขี่ทอสี่ด้วยนะต้องใช้ใบขับขี่ทอสี่นะเพื่อนๆนี่ต้องมีทอสี่แบบนี้ ต้องใช้ใบขับขี่ทอสี่เพราะว่า ถ้าเอาความถูกต้องแล้วนะครับ วัตถุอันตรายนะครับวัตถุอันตรายเนี่ยก็ ประเภทสินค้าหรือวัตถุบรรทุกวัตถุอันตรายเนี่ยถ้าให้มันถูกต้องมันก็ต้องใช้ใบขับขี่ชนิด ที่4นะครับหรือทอ4ทุกประเภทนั่นเองนะ นี่ทอ4ทุกประเภทแบบนี้ วัตถุอันตรายนะครับ สำหรับใครสนใจว่าเอ้ยถ้าทำได้ยังไงล่ะพี่จะเอาทอ4นะครับ มันก็ไปที่ขนส่งก็ติดต่อเขานะครับเพราะว่าทอ4เนี่ยทอ3เนี่ยเราจะมีการทอเนี่ยก็คือสาธารณะเนาะบรรทุกแบบสาธารณะอย่างทอ3เนี่ยก็ขับได้ตั้งแต่รถเทรลเลอร์พ่วงลากลงมานะครับถึงรถกระบะนะครับส่วนถ้าจะเพิ่มเป็นทอ4มันก็มีการอบรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับความปลอดภัยวัตถุอันตรายเคมีต่างๆการบรรทุกวัตถุอันตรายแท้งน้ำน้ำมันอะไรเงี้ย ที่จะต้องใช้ใบขับขี่ชนิดที่4หรือทอ4เราก็จะมีการสอบเพิ่มอีก30ข้อนะประมาณนี้สมัยผมเนาะ นะครับส่วนถ้าจะเป็นการสอบรถก็จะใช้รถชนิดเดียวกันคือรถเทรลเลอร์นะรถพ่วงนะครับประมาณนี้แต่ถ้าทำทอ4แค่เพิ่มการข้อสอบเพิ่มอีก30ข้อนะครับเราก็ได้การอบรมแล้วก็ผ่านมาก็จะได้ใบขับขี่ชนิดที่4นะครับบางบริษัทหัวลากที่เขารับสมัครนะครับเขาจะเป็นวิ่งตู้คอนเทนเนอร์ธรรมดานี่แหละอย่างเช่น127เนาะเขาก็เคยประกาศรับสมัครผมก็เคยเห็นว่าลงเขาบอกว่าถ้ามีใบขับขี่ชนิดที่4นะครับ รับพิจารณาเป็นพิเศษนะ ก็จะมีสิทธิ์ ที่เยอะหน่อยนะเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันก็มีบรรทุกสินค้าหลากหลายเนาะอย่างเช่นเคสนี้ก็จะเป็นตู้แท้ง วัตถุอันตรายอย่างนี้ก็ต้องใช้ใบขับขี่ชนิดที่4นะครับถ้าให้มันถูกต้องแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็พาวิ่งตู้เท้งนะครับกล้อง GoPro เราก็เสียเนาะก็ถ่ายจากโทรศัพท์ก็เก็บภาพมาประมาณนี้คร่าวๆ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ก็แล้วกันพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันกับการวิ่งตู้เท้งของสุริยาพาบรรทุกแล้วก็ไปตัดไว้ที่ ลูกค้าแถวบางปูสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับต้องมีใบขับขี่ทอสี่ด้วยนะลูกค้าต้องการแบบนั้นนะครับเราก็จัดไปหยับเมน
ของจริงของแท้มึงต้องโดน
<laughs>